สวัสดีค่ะ
ขายาวๆ action
ช่องยายแก้วพาม่วนนะคะ
มือตรงนี้ไม่ต้องไปบังเราแสดงออกได้เลย
ตอนนี้อยู่ในจุดชมวิว
ยกขึ้นมาได้เลยทำเป็นบังแดดก็ได้
ที่ภูลังกานะคะ
ใช่
เอาวิวสวยๆมาให้ FC ดูนะคะ
ใช่ขาจะได้ขาดูแล้วยาว
ยาวบ่ยาวบ่
สวยมากค่ะ มองลงไปข้างล่าง
โอเคนะ ตก
ภูลังกานะคะ
สามคนหันหลังแล้วก็ยกมือขึ้นโอเคจะได้ภาพที่สวยคุณแม่ไปถ่ายยืนคุณแม่เอาพัดมาก่อน
หันหลัง
สามคนนะยืนพร้อมกันนะคะ ค่ะคุณแม่หันหลังก่อนค่ะคุณแม่หันหลัง
หันหลังค่ะ
หันหลังแล้วก็ยกมือ โอเค หนึ่งสองสาม สวยมาก ได้แล้วค่ะหันหน้าข้างๆหน่อยไหมหันข้างๆข้างเดียวกันหันไปทางข้างเดียวกัน
ไปทางโน้น
ทางโน้นยาย
ถ่ายแอนหน่อย
โน่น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 
ค่ะหนึ่งชี้ไปเลยมือทำแบบไหนก็ได้หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ โอเคหนึ่งสองสามจ้า
ไปเดี๋ยวฉันจะถ่ายตรงนี้หน่อย
สวยงามมาก
มาถ่ายเดี่ยวใครจะถ่ายเดี่ยว
เพื่อนๆ FC
ได้เลย
มาท่องเที่ยวได้นะคะ ที่ภูลังกานะคะถ้ำนาคา สวยมากเลย มาไหว้ปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออสวยอยู่
ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
เออนั่นน่ะ สวยมาก ตรงนี้ถ่ายคุณแม่ถ่ายเดี่ยวไหม จะถ่ายเดี่ยวไหมหรือจะให้ไปยืนตรงนั้นอีกตรงนี้จะตรงนี้ก็สวยแล้วฝั่งโน้นนี่สวย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร คุณแม่กำลังถ่ายวิวสวยๆให้ FC ดูอยู่ <laughs> เดินไปตรงไหนลูก ตรงนี้เนาะ
ฉันก็สวยเนี่ย
อ้าวแล้วฉันก็มีอันนี้อยู่ข้างหลังก็ไม่บอก เนี่ย
ไม่เป็นไร
เขาเห็นแล้วดิ
พี่เขาอยู่
เขาเล่นไปก่อนกระเป๋าระยอง
ค่ะเชิญค่ะ
อ๋อให้มาถ่ายตรงนี้
ไกด์ก็หาวิวสวยๆให้
ตรงนี้จะสวยกว่าตรงนั้น
ละ
อืมใช่ค่ะ
ดูหินค่ะ ดูหิน
คุณแม่ระวังลื่นนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไร
ถ้าเดินไม่ได้ก็คุณแม่ก็อยู่ตรงข้างบน
ไม่เป็นไรลูก ได้อยู่
มากขึ้น ถ่ายให้ไป
คุณแม่อย่าลงไปไกลนะคะ
<laughs> ดูชั้นหิน
น้องปลาไปถ่ายนะ
ถ่ายคู่กันสองคนพี่น้องก็ได้
เนี่ยหินเนี่ยสวยมาก
ใช่ค่ะ
อยากจะเอาหินเนี่ยสวยๆเนี่ย
อุ๊ยขอโทษ
เป็นอะไรก็มัดไปสิมัดให้มันเก๋ๆอ่ะ
มันโผล่
ฉันมัดไม่ได้ฉันมัดอยู่หลายรอบเนี่ย
เดี๋ยวนะคะพี่ มันใส่สบายนะมันไม่เมื่อยมันไม่แน่น
มันแห้งเร็ว
ใช่ค่ะ
นั่นคือบ้านเมือง บ้านของคนนะคะ
ยก โอเคสวยค่ะ
นางแบบนะคะ นางแบบ
นางแบบเอาจัดมาโดยตรงจาก
<laughs>
จากเยอรมนีเยอรมนี
จากพรเจริญ
Welcome to my country.
โอเคค่ะ โอเค
มันสิไปซ้ายซ้าย
เอาตรงนี้ให้ยายได้ไหมเนี่ย
เอาเหรอ
เอามือ
สวยไหม
แต่ไหลกันแต่ไหลกัน
อะไรนะ ไอเพลงที่เขาผัดเต้นน่ะ ละลายละลาย ปอเอเอ
คุณแม่เหยียดขาลง
เอาตรงนี้ให้แม่สิเนี่ย
คุณแม่เหยียดขาลงข้างหนึ่งเหยียดขาข้างหนึ่งโอเค
ใช่คุณแม่ภาพนั้น
สวยอ่ะ
ธนาเธอถ่ายให้ฉันหน่อยภาพหนึ่ง
โอเคค่ะ
ห้องฉัน
อย่าไปไกลมากนะคะ
จ้า
หวาดเสียว ค่ะหันมองวิวหันหน้ามองวิวไม่ต้องมองกล้องโอเคนี้จะได้หลายบรรยากาศ คุณแม่พอแล้วค่ะคุณแม่พอแล้ว
ไม่เป็นไร
คุณแม่ถอยหนูจะถ่าย
ได้อยู่
เดี๋ยวโอเค
คุณแม่เป็นส่วนเกินแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ หนูจะถ่ายแม่ถอย
อ่ะเอาให้ สักภาพ
เอากล้องออกสิคุณแม่กล้องเอาลงสิ
เอาโทรศัพท์ออก
ก็เขาถ่ายอยู่
โยน
เออนั่นแหละคุณแม่ทำท่านั้นแหละ
ดูทำไม เราสิฟ้อน
โอเคได้แล้วค่ะ
เราสิฟ้อน
ถ่ายให้ฉันหน่อย ฉันจะนั่งตรงนี้
สามคนยืนตรงนั้นก่อนเดี๋ยวถ่ายรูป กลุ่มให้หนึ่งสองสามไม่ต้องมองข้างหน้า ได้แล้วค่ะ จะได้ภาพสวยๆไปโชว์นะ
ใช่
อืม
อันนั้นคือแม่น้ำบึงของหลวง ค่ะที่ตรงนู้นเลยไปก็คือเซกาอำเภอเซกา ที่ไปไหว้เมื่อวานตามหลังถ้ำตรงนี้นี่แม่น้ำบึงเราเห็นครึ่ง
ตรงไหนลูก ที่มองเห็นได้เหรอ
ค่ะส่วนหนึ่งคือที่เป็นเมืองรัตภาน
อ๋อ
ครของปู่อือลือที่โดนจมแม่น้ำใช่ค่ะ
เนี่ยเหรอคะ นี่เหรออ๋อ
ค่ะใหญ่ๆนู่นนะคะ
เมืองอะไรนะคะ
ตรงไปแง่ง
เมืองรัตภา
โอ้นู่น
นู้น
นคร
อ๋อ
เมืองรัตภานครที่ปู่อือลือเป็นเจ้าเมืองท่านเป็นเจ้าเมืองแล้วทีนี้
อ๋อ
มี ภรรยาชื่อย่าแก้วกัลยาที่บอกว่าเวลาสวดก็เลยให้ปู่อือลือและย่าแก้วกัลยาแต่งงานแล้วมีลูกสาวได้นาง
ค่ะ
เขียวคำเป็นลูกสาว ไปแต่งงานกับเจ้าชาย สามพันตาแล้วออกลูกออกมาเป็นเจ้าชายฟ้ารุ่ง
อื ม อ
เจ้าชายฟ้ารุ่งนี่เป็น
ซึ่งหล่อ
ืม
คนที่มีความฉลาดรูปร่างหน้าตาดีเมื่อก่อนนี้เมืองราชพานครนี้มันจะยาวไปถึงไอ
อ่ะถ่ายถ่ายอย่างนี้หน่อย
แม่น้ำโขงอะค่ะพอท่านไป
ค่ะ
สวยมันสบาย
ประพาสไปล่าสัตว์ก็เลยไปเจอลูกของนางนาคไอ้ลูกของ
เอาแค่นี้แหละ เห็น
พญานาคที่แปลงตนมาเล่นน้ำเห็นแล้วก็เลยชอบกันเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่
อ๋อ
หาหน่อย
สวย
เจ้าชายฟ้ารุ่งอะนะ
ก็เลย ให้ชายฟ้ารุ่งนั่นแหละไปเจอนางนาคลิน
อ๋อ ยายก็เคยได้ ดูคลิปอยู่ประวัติเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมตรงนั้นคือวัดเนาะ
นั่นน่ะที่เราจะไปคือเจดีย์หลวงปู่เสาที่เป็นพระครูบาอาจารย์
อืม อ๋อที่วัดเจดีย์อะเนาะ
เอาใหม่เพิ่งค้างไว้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 
ของหลวง ค้างไว้ค้างไว้ เดี๋ยวได้ถ่ายมั่ง ลองอีกทีหนึ่งสิ
เดี๋ยวได้ท่ากระโดดไหม
ได้ไหมเดี๋ยวคุณแม่โทษนะคะ
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ต้องไปไกลเลย
เอาอีกครั้งหนึ่งดูสิ
หนึ่ง ดูได้
<laughs>
ได้แล้ว
อ๋อ
นี่ไงโอ้ได้หนึ่งภาพขามันไม่สวย
สุดยอดเลยนะ
สวยมาก
อ๋อเป็นไรขาได้อยู่
เออ
เอาให้สวยอีกรูปหนึ่ง
โอ้โห
สวยงามสวยงาม
มันได้ภาพเดียวนี่แหละ
หนึ่งสองสาม
กูได้ภาพเดียวของมึงเอ้ยมีสอง
เดี๋ยวก่อนนะ
หนึ่งสอง
บ้าง
สองสาม
พ่อพ่อ
เอาเหนื่อยเลย
อย่าถอยหลังสิ
พอละ
ไปออกกำลังกาย
เหนื่อยแล้ว
ได้ไหมพี่ได้ไม่เลือกเอา โอ้ย
สุดยอดเลย
ทำอะไรได้ทุกอย่างคุณแม่ดูซิ
ทางนี้ไหมพี่
เขาคนเก่งไง
ทางนี้
เอามา
ค่ะ พอก็แต่งงานกัน พอดี ลูกสาวพญานาคอ่ะ
อ้าว สวยจังเลยเนี่ย
นาคลิน เขาไม่ต้องการให้
กำลังจะออกดอก
ชาวเจ้าชายฟ้ารุ่งรู้ว่าตัวเองเป็นนาคก็เลยให้พ่อเขาที่เป็นพญานาคอ่ะ
โอ้พุทโธ
จำแรงเมืองขึ้นมาให้เป็นเมืองหนึ่งให้พ่อเขาเป็นพระมหากษัตริย์
พุทโธ
แล้วก็ไปขอ
อืม